สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 เดือนมกราคมนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ค่ะ ไพ่ใบที่ 1 รจนากับสังทอง ไพ่ใบที่ 2 เป็นพระรามกับนางสีดา และไพ่ใบที่ 3 เป็นเทพพระอาทิตย์นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองก็แล้วกันนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยแหละ มีใครก็ตามแต่นะคะ ที่อาจจะแบบว่ามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีครอบครัว มีคู่ครองของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณจะต้องแบบว่าปรับความเข้าใจให้เข้าใจกันกับคู่ของคุณให้มากพอนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบปัญหาที่มันแบบเก็บทับสะสมกันมาเรื่อยๆ ด้วยเรื่องของทัศนคติที่มันแบบไม่ตรงกัน เข้าใจไม่ตรงกัน คิดกันคนละอย่างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกค่ะ ต่างเรียกได้ว่าต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ โดยพื้นแท้แล้วเนี่ยค่ะ คือแบบว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะ คือแบบว่าเป็นคู่ครองที่แบบว่าช่วยคิดช่วยกันกอบกู้แบบชีวิตของตัวเองกันมาโดยตลอด เพียงแต่แค่ว่าในช่วงนี้มันคุยกันไม่เข้าใจเท่านั้นเอง มันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องของแบบปัญหาเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่าการนอกใจกันอะไรกันเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเลย แต่มันเป็นเรื่องของความคิดและทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ขอแค่ให้คุณเนี่ยนะคะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้ดีแล้วก็จะนำพาไปซึ่งแบบว่าความสำเร็จร่วมกันได้นะคะ โดยในเรื่องอื่นๆเองก็ตามแต่นะคะ ตัวคุณในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีความคิดที่มันจินตนาการล้ำไปไกล คนอื่นเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะเข้าใจความคิดของคุณได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยรอบด้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องคู่ แต่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทุกเรื่องเลยค่ะ ที่คุณจะต้องแบบว่าทำกับคนอื่นอะไรแบบนี้ มันจะไม่เข้าใจอะค่ะ มันเลยทำให้การเดินหน้าอะไรพวกนี้ มันเป็นไปอย่างแบบค่อนข้างล่าช้า แล้วก็มีปัญหาที่แบบว่าต้องคอยให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา แต่ใดๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณได้แบบว่าลงแรงลงกายลงใจไปแล้วก็ขอให้ทำต่อ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนค่ะ ต้องเริ่มต้นจากการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่คุณคิดให้ได้ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ พอเข้าใจปุ๊บคุณเดินหน้าเลยค่ะ แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างดี